ดวงใจของคน วกวนเวียนไป ดีและร้ายบังบทไว้ลวงพรางสายตา
ใบสี นี่รวยรินพี่สาวของระดมจ้ะ
ฉาบทา สนิมด้วยหญิงพิมพ์ใจ
ต่อไปนี้ฉันกับพี่เอิบจะเป็นคนคอยดูแลเธอนะจ๊ะ เดี๋ยวลองเลือกผ้ากันดูนะพี่จะเอาผืนที่ใบสีชอบไปให้ช่างตัดชุดมาให้ใบสี นี่พี่ว่าจะเอาอันนี้เป็นสีพื้น สวยไหม มีผ้าลูกไม้แล้วก็มีพวกผ้าลายด้วยนะ
ไปสีว้าวไปสีอย่าค่ะอย่าทำค่ะคุณไปสี คุณลินคะคุณลินคุณลินนั่งก่อน นั่งก่อนค่ะนั่งก่อนค่ะโอ๊ย พี่หอมเลือดไหลเต็มเลย
ขอบใจจ้ะ ใบสี ลุกขึ้นมาก่อนนะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะใบสี ไม่ใช่ความผิดใบสีนะ มันเป็นอุบัติเหตุ นะ ฉันเข้าใจ ไม่เป็นไรนะใบสี ฉันเข้าใจนะ เป็นอุบัติเหตุ ไม่เป็นไรจ้ะ ดีใจไหมใบสี จะมีลูกแล้ว หลานป้า
ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน ตัณหาตนผลย่อมตามที่ทำ ร่างกายจึงงามได้จริงอย่างไร ตราบจิตใจห่างความงดงาม ทุก โมงยามดังเพ เผาใจ ปล่อยปละละวาง หนทางเย็นลง คลายบ่วงร้ายคลายบ่วงลงให้หลุด พ้นไป ล้างกรรมด้วยความดีงามสดผูกบ่วงใบบุญด้วยความคุณใจ บังคับใครให้ทน ตัณหาตนผลย่อมตามที่ทำร่างกายจึงงาม